สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเดือนกันยายน สำหรับเดือนกันยายนนี้ ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ดาวเกตโคจรสถิตภพลาภะ ส่งผลในตลอดทั้งเดือนนี้เจ้าชะตามักจะเป็นผู้ที่มีโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นผู้ที่ได้โชคแบบปาฏิหาริย์อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้คบหากับเพื่อนฝูงมิตรสหาย ที่เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา อีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปปฏิบัติธรรม ซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนตนุ โคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร และเป็นเอกนระเกณฑ์อีกทั้งช่วงนี้ดาวราหูเจ้าเรือนตนุโคจรสถิตภพกดุมภะเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ แต่ดาวราหูช่วงนี้มีทิศทางที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา ดังนั้นควรวางใจได้ครับ สำหรับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรสถิตภพพันธุ มีทิศทางที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากรายได้และผลประโยชน์ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์สำหรับดาวราหูช่วงนี้โคจรสถิตภพกดุมภะได้ชื่อเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ แต่ในช่วงนี้ดาวราหูยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเพราะดาวราหูเป็นดาวศูนยพาหะ อีกทั้งดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุ เป็นคู่ศาสตร์ลี้ลับจึงส่งผลดีให้ดาวราหูที่โคจรสถิตภพแห่งการเงินเป็นอย่างมาก ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 กันยายน ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า และรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างตลอดอีกทั้งญาติพ่อแม่พี่น้องคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามก็มักจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี สำหรับด้านการค้าขายช่วงนี้จะได้ริเริ่มลงทุนในด้านการค้าขายโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมีเป็นอย่างสูงโดยเจ้าชะตาจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการค้าขายและจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุเป็นคู่ศาสตร์ลี้ลับและดาวพฤหัสโยกกับดาวราหูที่ภพกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวศูนยพาหะและเป็นดาวราหูค้นทรัพย์เป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจอีกทั้งดาวพฤหัสยังตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนพันธุ เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และจตุโกณกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่พระคู่โจรและจตุโกณลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 17 กันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพมรณะ และวันที่ 19 กันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเช่นกัน ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก โชคลาภด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆสำหรับช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขาย รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และรายได้ด้านการเงินที่มาจากการขนส่งทุกชนิด ก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งโชคลาภด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นดาวอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุและอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรที่ภพสุภะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินตรีโกณกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่มิตร และดาวพฤหัสตรีโกณกับดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต อีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจและดาวพฤหัสจตุโกณกับดาวเสาร์และจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์ตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวอังคาร ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะวันที่1ถึงวันที่17กันยายนช่วงนี้การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยร่วมกับบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและงานที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งทุกชนิดถ้าได้ประกอบธุรกิจการงานด้านนี้เจ้าชะตาจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างมาก สำหรับงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือในต่างประเทศช่วงนี้ถ้ามีการริเริ่มลงทุนมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง สำหรับช่วงนี้ไม่ว่าเจ้าชะตาจะลงทุนทำกิจการด้านใด ก็มักจะมีความมานะอดทนและการตัดสินใจที่ดีและมักประสบผลสำเร็จในด้านการงานเป็นอย่างดีถึงแม้บางครั้งบางคราวอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาในผลงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่บ้างแต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความมานะอดทนและความพยายามทำให้ผลงานประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะ อยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะที่ภพมรณะเป็นคู่มิตร และดาวอังคารดาวแห่งการงานโยกกับดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน อีกทั้งดาวอังคารยังโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรดาวอุจจาวิลาสและดาวราชาโชคและเป็นดาวอุดมเกณฑ์เป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวอังคารดาวแห่งการงานยังตรีโกณกับดาวเสาร์เป็นคู่ลำบากลำบนคู่ทุกข์คู่ยากและดาวอังคารเล็งดาวเกตที่ภพลาภะเป็นคู่เสริมพลังคู่มานะอดทนจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ 17 กันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันและวันที่ 19 กันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเช่นกันส่งผลให้ช่วงนี้ด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากสร้างผลประโยชน์รายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง อีกทั้งช่วงนี้การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกันยายนสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 กันยายนโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงช่วงนี้โคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิด สำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักสำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 กันยายนช่วงนี้อดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับสำหรับวันที่ 21 กันยายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพสุภะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้มั่นคงถาวรและมักจะนำโชคลาภด้านต่างๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆเป็นผู้ที่บูชาด้านความรักเหนือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะยากดีมีจนก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่ได้พบและคิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตอาจจะเป็นคนที่มาจากถิ่นฐานเดียวกันเป็นผู้ที่มีเชื้อสายเดียวกันหรือเป็นผู้ที่ญาติผู้ใหญ่หามาให้หรือแนะนำให้ได้รู้จัก อีกทั้งยังอาจจะเป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออ่อนวัยกว่าแต่งงานแล้วชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะวันที่1ถึงวันที่17กันยายนช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักอยู่ร่วมกันไปอย่างราบรื่น จะประสบผลสำเร็จในด้านการทำมาหากินร่วมกันเป็นอย่างดี ช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก อีกทั้งยังจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานและจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานไว้เพื่ออนาคตเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักในช่วงนี้ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นมีความสุขและสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี วันที่17กันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพมรณะ และวันที่19กันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งวันที่21กันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว การเริ่มต้นริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในด้านการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมกับคนหมู่มากในธุรกิจด้านต่างๆมักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆก็ยังสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักทั้งที่แต่งงานแล้วและยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งยังไปไหนมาไหนคู่กันอยู่อย่างเสมอๆ สำหรับผู้ที่มีคนรักอยู่แล้วและยังไม่ได้แต่งงานช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูง ที่จะได้แต่งงานดังหวังแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และใช้ความสุขในชีวิตรักอยู่คู่กันไปจนแก่จนเฒ่า อีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้บุตรธิดาสมใจหวัง บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดีเป็นที่เชิดหน้าชูตาและนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วช่วงนี้อาจจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวสำหรับบุตรธิดาที่เติบใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดี อีกทั้งยังนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุ ระยะวันที่1ถึงวันที่17กันยายนสำหรับช่วงนี้โชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคลาภที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ จะอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด ญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามมักจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจต่างๆส่งผลให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอๆสำหรับช่วงนี้การริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับธุรกิจต่างๆที่ลงทุนในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมักจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุเป็นคู่ศาสตร์ลึกลับ และดาวพฤหัสตรีโกณกับดาวศุกร์ที่ภพมรณะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งดาวพฤหัสโยกกับดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจและดาวพฤหัสจตุโกณกับดาวเสาร์และลัคนาจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 17 กันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพมรณะ และวันที่ 19 กันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์อีกทั้งวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสและดาวมฤตยูส่งผลให้ช่วงนี้ด้านโชคลาภจะอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากสำหรับการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจต่างๆก็ยังคงส่งผลดีด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับช่วงนี้โชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าหรือโชคลาภที่มาจากธุรกิจการขนส่งทุกชนิด ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และดาวพฤหัสตรีโกณกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิที่ภพมรณะเป็นคู่มิตร อีกทั้งดาวพฤหัสตรีโกณกับดาวพุธที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรที่ภพมรณะเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต และดาวพฤหัสยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวเสาร์และลัคนา จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องตัวเลขและทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างค่อนไปทางทิศใต้ฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนแถบจันทบุรี ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างแถบฝั่งทะเลอันดามัน สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านไปท่องเที่ยวหรือไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆให้ไปในทางทิศที่ดี หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกุมครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ เลข8เลขประจำตัวตน เลข5เลขแห่งการเงินและโชคลาภเลข3เลขแห่งการงานเลข6เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบจุดธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข3เลขแห่งการงานปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลข5เลขแห่งการเงินและโชคลาภปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลข6เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ